ถ่ายเลยถ่ายแล้วนะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเค
นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการเอารถขึ้นจากลม ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ <laughs> เดี๋ยวจะมาดูกัน
ได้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 
<laughs> อ่ะได้ได้ได้
ค่อยๆนะครับบอกครับ
นี่ครับคันแรกเอารถเก๋งมาลากกับรถเก๋งไปแล้ว ขึ้นไหมขึ้นไหม
หันหน้าด้วยหันหน้าด้วย
เอาละครับค่อยๆขึ้นแล้วอัศจรรย์ นี่เจ้าของรถดีใจ <laughs>
ไปนิดไปไปไป
เร่งด้วยเร่งด้วย
เฮ้ย
แล้วก็ขึ้นมาได้นะครับ อย่างที่เห็นแต่คันหน้าติด
ไม่เร่งช่วยเลย
กูได้แล้วกูได้แล้วกูเร่งมาแล้วไงมึงมึงไม่ไปไง เฮ้ยไม่ได้หรอกรถมึงเข็นเอาได้
รถกูเข็นได้
แล้วมันไม่มีคนเหยียบมันจะเข็นได้ไง
เข็นไปเข็นไปพี่ตู่
เดี๋ยวเราช่วยยกมาทางนี้
ไม่ไม่เดี๋ยวเข็นเลยอะ
ขึ้นขึ้นไปเร่ง
เข้าดีไหมดิ
เข้าดีไหม เข้าดีไหมให้โดดขึ้นรถไหนสั่งให้เข็นเลยตะกี้เดียวเอง
อ่ารู้รู้
นี่นะครับติดล้อหน้า ต้องเข็น
เข็นไปเข็นกันมาชิบหายแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวยกคนเดียวไม่ไหว
แล้วแล้วแล้วเอาเร่งเลยเร่ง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  เร่งก่อนเร่งก่อน เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงติดกูยังไม่ได้วิ่งรถเรื่องออก
เอาไอ้เหี้ยมันขึ้น
<laughs>
แล้วมันไม่ขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้วมึงขึ้นรถดิ
กูเข็นให้มึงอยู่ กูเข็นให้มึงอยู่ไอ้เหี้ยก่อน จะหาไปไหนเนี่ย
ตอนนี้สรุปติดทั้งคู่ต้องช่วยกัน อ้าวเจ้าของรถยิ้มหน่อยครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปตรงดินก่อนเออ โอ้โห อ่ะจอดจอดจอด
ดูสภาพ โอ้โห
โอ้โหใครจะล้างรถกู
เมื่อวานจอดรถตุ๋ยหน้าบ้านเลย อะไรเนี่ยโอ้โห
ไปซื้อซื้อซื้อน้ำกินก่อนเดี๋ยวเลี้ยง เซเว่นกัน
อะไร
ร้อน
อะไรเนี่ยติดลมได้ยังไงติดลมได้ยังไง
ถ้าเป็นแคริบเบียนนะ
แล้วใครเรียกไปไหนอะ
ไม่ขายไป
อ้าวใส่แล้ว
ขาย
นี่มาดูสภาพคนถ่ายนะครับ
กูเห็นคนขับคนนี้มึงขับแล้ววันนั้นอะ
ไม่ค่อยเลอะมาก
ตัวไม่ได้ตัวไม่ได้เข็นนะ
โอ้อย่าประจานดิเอาไปลงอินเทอร์เน็ตด้วย
เฟซบุ๊กเลย
<laughs> YouTube YouTube
ตู่อยากได้ไฟล์อะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวค่อยเอาบะเอา
เดี๋ยวไปโหลดใน YouTube ก็ได้ยก
แล้วแล้วแล้วมึงคิดยังไงลงไปนะ ไม่มีเน็ต จะตากแดดแต่ว่าไอ้จอดตรงนี้มันแห้งจริงนะแต่มันไกลไงเออจอดแบบ
เดี๋ยวเราไปลง
ใกล้บ้านหน่อยรถมันเหม็นอับไง
นี่ติดทะเบียนด้วยเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ
อะไรอะ
ติดทะเบียนรถเข้าไป
ไม่เป็นไร